สวัสดีครับ สวัสดี FC ลาวพัฒนาที่รักทุกท่านครับ สำหรับลาวพัฒนาวันที่ 23 สิงหาคม 2567 นะครับ ผลรางวัลออกไปที่ 518254 นะครับสำหรับเลขเรา ที่ให้ไปนะครับ ผิดนะครับ หมดเลยนะครับนะ เด่นศูนย์ก็ไม่เข้านะครับ ก็ สำหรับกลุ่มเลข 4 ตัวเราก็ยังเดินดีนะครับ จับคู่ ไม่เข้าเลยนะครับนะ รอบวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ถือว่าผิดค่อนข้างเยอะนะครับ ก็มาลุยกันต่อในวันจันทร์นี้นะครับ เดี๋ยวให้ลองดูสูตรนี้ก่อนครับ สูตร4ชุดเนี่ย4สูตรที่เรา ก็ใช้ประจำนะครับสูตรนี้ เพียงแต่ว่า มันค่อนข้างเยอะนะครับแอดก็เลยไม่ได้นำมานำเสนอนะครับ ก็มีบางครั้งที่นำเสนอบ้าง แล้วก็ไม่ได้เสนอบ้างนะครับ เนื่องจากว่า สูตรมันค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ช่วงหลังเนี่ยนะครับ สังเกตแล้วมันจะเดินค่อนข้างดีนะครับนะหลังจากที่ เดือนกรกฎาคมเนี่ยก็ เข้าบ้างหลุดบ้างนะครับมาสิงหาเนี่ย หลังจากวันที่ 9 สิงหานะครับ ช่อง สูตร 2 กับสูตร 3 นะครับนะ ที่แอดทำไฮไลท์ไว้ให้นะครับ ไฮไลท์สีมาให้ เดินค่อนข้างดีนะครับ 1 2 3 3 4 5 ก็มาที่ 31 นะครับ แล้วก็ 6 7 8 2 3 4 ก็มาที่ 8 4 3 4 5 5 6 7 มาที่ 7 4 นะครับ ช่วงแรกจะออกมาเป็นเลขบนนะครับนะ เป็นเลขออกเลขบน นะครับ4 5 6 5 6 7 ก็มาที่ 7 6 นะครับ วันที่ 19 5 6 7 กับ 7 8 9 มาที่ 96 นะครับเนี่ยเริ่มมาล่างนะครับนะ2 3 4 กับ 901 มาที่ 93 มาล่าง 6 7 8 0 1 2 นะครับมาที่ 82 มาล่างนะครับ รอบนี้ วันจันทร์นี้นะครับ 901 กับ 567 นะครับถ้าชนในกลุ่ม สูตร อื่นนะครับก็จะชนที่เลข 7 นะครับสูตรแรกได้ 789 สูตรที่ 3 เนี่ย 567 สูตรสุดท้ายสูตรที่ 4 ได้ 678 นะครับ จะเห็นว่าชนถ้าจะชนนะครับชนที่ 7 สูตรนี้นะครับ ถ้าจับคู่แอดจับคู่ให้เลยครับ เราสูตรนี้ขออนุญาตนะครับ จับคู่สูตรแรก ก็จะได้ สูตรนี้นะครับ เลข9ชุดนะครับ901ชน567นะครับ ส่วนมากแล้วก็จะมาล่างนะครับถ้าสถิติล่าสุด3งวดที่ผ่านมาเนี่ยจะมาล่าง กับสูตรนี้นะครับ นี่ครับ3งวดเดิน มาล่างมาเลยนะครับนะแอปจึงให้เป็นสถิติที่เลขมาล่างนะครับ ก็จะได้เป็น95 96 97 05 06 07 15 16 17เน้นไปที่95 07 16 17ได้4ชุดนะครับชุดนี้เป็นชุดเลขล่างนะครับ มาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับ รอบนี้มาหลายสูตรนะครับหลายสูตรมาก สูตรนี้คือสูตรที่เราใช้จับคู่กันประจำอยู่แล้วนะครับ ว่ามาตัวไหนนะครับ รอบที่ผ่านมาเนี่ย สูตรแรกมันผิดนะครับ06กับ06เนี่ยผิดทั้งคู่เลยนะครับ พาเราหลงทางเลยนะครับสูตรนี้นะ เลยที่เน้นให้ศูนย์นะครับ ไม่มานะครับ8กับ0นะครับ มา8นะครับนะ โอ้รอบนี้ ถือว่าผิดคาดนะครับสูตรนี้ มาเดินคู่กันนะครับ4 2มาทั้ง2ตัวเลยนะครับ รอบวันที่26 51 32 97 97นะครับสองสูตรนี้ชนกันครับ6กับ8นะครับ รอบนี้เลข4ตัวแล้วได้1 2 5 9นะครับ4ตัวนะครับยังไม่เคยพลาดนะครับเลข4ตัวนี้1 2 5 9นะครับสำหรับชุดนี้ก็902นะครับว่าจะมาไหมนะครับถ้าชน ก็ชนที่9นะครับนะ ก็ลองดูสำหรับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้แอดไม่ได้จับให้นะครับเนื่องจากรอบนี้ จะนำเสนอสูตรใหม่นะครับ ขอย้ำนะครับว่าเป็น สถิติย้อนหลังนะครับยังไม่เคยนำมาใช้นะครับนะแต่จะ นำมาทดลองให้ดูนะครับ นี่คือสูตรหลักของเรานะครับ ที่ไม่เคยพลาดเลยนะครับสูตรนี้4ตัวเรานะครับ ไม่เคยพลาดเลยสูตรนี้นะครับเข้าตลอดนะครับ อันนี้ก็เลยจะนำมาชนกับอีกสูตรหนึ่งนะครับนะเป็นเลข4ตัวนะครับ นี่ครับ เลข4ตัวชนเลข4ตัวก็ได้เป็นทั้งหมด16ชุดนะครับนะแต่เราก็จะมีชุดบังคับคือ ที่เคยนำเสนอว่าชนแล้วมาค่อนข้างดีนะครับนะ สูตรนี้นะครับที่นำเสนอไว้นะครับนะ ถ้าเรา จะนำชุดนี้เข้ามาก็คือ4ตัวนะครับ3 4 6 8มาชนกับ0 4 6 7เรานะครับ เน้นไปที่7นะครับเน้นที่7แต่ อาจจะจับสูตรนี้ไม่เข้านะครับนะ แต่ถ้านำสูตรนี้เข้ามาชนเนี่ยมันจะที่40นะครับนะ40มาตัวนี้นะครับมาล่างนะครับ เลข7มานะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้จับชุดกันมานะครับ วันที่31 6 7 9 1มาชนกับ2458นะครับมาที่64มาบนนะครับ วันที่2 5 6 8 0มาชน0236มาที่50บนนะครับ เอาสูตรนี้สูตรนี้ชนกันนะครับ อันนี้คือมาชนกันว่า0ชน0และ0มาก็น่าจะเป็นเน้นไปที่0นะครับก็เป็น ถ้าจะเน้นนะครับก็มันที่50นะครับ วันที่5สิงหาคม9024มาชนกับ1578นะครับ แต่เรานี้ชนไม่เข้านะครับนะเรียกชน ตัวนี้คือชนที่1นะครับ1ไม่ได้จับคู่กับตัวนี้มานะครับ แต่ถ้าเอาสูตรนี้มาชนกับสูตรนี้ก็ได้ที่50บนนะครับ เข้ามาบน3งวด ติดต่อกันนะครับ วันที่7 4 5 7 9มาชนกับ1578นะครับ ก็จะมาที่4 5ล่างนะครับเป็นเข้าตัวกลับนะครับ4 5ล่าง ก่อนนี้ก็5ชน5นะครับชนตัวเดียวก็5มานะครับ วันที่9 9024นะครับมาชนกับ2458ก็จะที่84ล่างนะครับ84ล่าง4มานะครับ4 4 8นะครับ รอบนี้12สิงหาถ้าเอาสูตรนี้มาชนนะครับผิดนะครับนะ2 3 7สูตรนี้ผิดนะครับสูตรนี้ ของเรายังเดินดีอยู่นะครับไม่พลาดนะครับ ถ้าเอามาชนสูตรนี้คือผิดนะครับแต่ตัวนี้3กับ4ชน4ก็4มานะครับที่84วันที่14 7802มาชนกับ2458นะครับก็มาที่74นี่เริ่มมาบนนะครับนะ74มาบนนะครับ4 4ชน4ครับ4มานะครับ6 7 9 1 5 6 1 3 4 7นะครับรอบนี้ไม่ชนนะครับเป็นรอบแรกที่เราทำตีไว้ว่าสูตรตัวนี้ไม่ชนกันนะครับ ก็คือมา ที่67นะครับ ถ้ามาชนตัวนี้คือ6 7นะครับนะ6 7ก็มาที่บนนะครับ รอบนี้19สิงหา6 7 9 1มาชนกับ3569เราเน้นที่9นะครับ เน้นที่9ตัวนี้ก็มาที่6นะครับ96มาล่างนะครับ จากสถิติก็เห็นว่าเข้าค่อนข้างดีนะครับ มีบนบ้าง มาล่างบ้างนะครับก็สลับกันไปนะครับแต่จะเห็นว่ามาค่อนข้างเยอะ นะครับแต่สูตรมันเยอะนะครับ16ชุดนะครับเยอะมากแล้วก็บนล่างด้วยก็ เป็นสถิติที่ค่อนข้าง เดินดีแต่ก็ลง ใช้ทุนค่อนข้างสูงนะครับพูดง่ายๆนะครับ อันนี้ก็มาที่96ล่างนะครับวันที่21นะครับ8913มาชนกับ0379เราเน้นไปที่3อยู่แล้วนะครับชน3ก็มาที่93นะครับ วันที่23 4579ส่วนนี้ผิดนะครับนะชน0 0ไม่มานะครับผิด มาที่4นะครับ ถ้าจับชนก็จะที่54 54บนนะครับ รอบวันที่26สิงหาคมนะครับ4579สูตรนี้ไม่ชนกันนะครับนะ78ได้7กับ8มาชนกัน1259นะครับ ถ้า78สังเกตชนเลขนี้ก็ยังมีแค่เลข7ตัวเดียวนะครับนะ เลข7ตัวเดียวมันก็จะสอดคล้องกับ สูตรนี้ นะครับ สูตรนี้ ที่ชนบอกชน7นะครับ นั้น7ค่อนข้างเด่นนะครับ สำหรับแอดนะครับ78ก็มาชนนี่นะครับ1259จะได้ทั้งหมด16ชุดนะครับสังเกตว่าจะมี2งวดที่ผ่านมานะครับคือวันที่16เนี่ย สูตรนี้ไม่ชนนะครับไม่ชนจับคู่กันมานะครับรอบนี้ก็ไม่ชนนะครับ26ถ้าไม่ชนจับ7กับ8มาชนกับ1259จะมาไหมนะครับแต่ในสูตรนี้ก็มี7นะครับนะ ก็น่าสนใจว่าจะเน้นไปที่7นะครับ7กับเลขเด่นของเราคือเลข9นะครับถ้าฝั่งนี้จะเป็นเลข9นะครับ เป็นการนำเสนอสูตร16ชุดนะครับ16ชุดเดี๋ยวแอดจับมาเป็น โทษทีครับ16ชุดไม่มั่นใจว่า จะพิมพ์มาหรือเปล่าขอสักครู่นะครับ ครับ16ชุดเรานะครับก็ตามนี้เลยครับ41 42 45 49 51 52 55 59 71 72 75 79นะครับ แล้วก็ไปที่91 92 95 99นะครับ แอดนำแต้มมาตัดนะครับนะ นำแต้มมาตัด ก็จะเหลืออยู่ ที่เป็นสีแดงไว้เนี่ยครับนะ52 55 59 71 75 91 95แล้วก็99นะครับก็จะได้ทั้งหมดอยู่ 8 ชุดนะครับจริงๆแล้วคือ8ชุดนะครับ เพราะว่าตัว95กับ59เนี่ยมันซ้ำกันนะครับนะ ได้8ชุดนะครับซึ่ง เน้นย้ำว่าเป็นสถิติย้อนหลังนะครับสำหรับ งวดที่ผ่านมาสำหรับสูตร16ชุดนี้นะครับเดินค่อนข้างดี แต่เป็นสถิติย้อนหลังนะครับนะรอบนี้ เป็นสถิติครั้งแรกที่นำเสนอนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับ FC สำหรับวันที่26นี้นะครับแอดก็ตัดมาให้ ตามนี้ครับ ลาวพัฒนาวันที่26วันจันทร์ที่26กรกฎาคม2017นะครับเด่นไปที่9นะครับ ให้เด่นไปที่9สูตรเลข4ตัวเรานะครับได้ไปที่1259นะครับ แอดตัดแล้ว ได้ทั้งหมดรอบนี้8ชุดนะครับ71 55 70 25 91 75 95แล้วก็89นะครับเน้นไปที่ ที่เป็นสีแดงนะครับนะ เน้นไปที่เลข9ชอบที่เลข9นะครับ มาที่เลขล่างนะครับที่แอนบอกว่า มาชอบมาล่างนะครับก็ น่าจะเน้นไปที่3ตัวนี้นะครับ71 70 95ก็คือในเซตนี้แหละครับ เพียงแต่มาแยกล่างให้แค่นั้นเองนะครับ ว่าน่าจะมาล่างนะครับถ้ามาสูตรนี้นะครับ71 70 95นะครับน่าจะมาล่างนะครับ ก็ นำเสนอไว้นะครับสำหรับ ลาวพัฒนาวันที่26สิงหาคมนี้นะครับ ก็ทดลองดูครับเนื่องจากว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาเราจับคู่ให้ไม่เข้านะครับ รอบนี้ก็นำเสนอหลายๆสูตรนะครับลองพิจารณาดูสำหรับ ท่านที่ชื่นชอบในหวยลาวพัฒนานะครับ ก็ขอบคุณที่ทุกท่านครับที่รับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับถูกหวยได้ทรัพย์ทุกคนทุกท่านนะครับผมครับสวัสดีครับ